JL Home สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสาธิตการเชื่อมต่อสวิตช์ไฟติดผนังอัจฉริยะ ในระบบของ Zigbee กันนะครับ โดยข้อดีของระบบการทำงานของ Zigbee นะครับ จะเป็นการทำงานแยกส่วนกับสัญญาณ Wi-Fi ทำให้ไม่รบกวนการทำงานของสัญญาณ Wi-Fi เดิมของบ้านนะครับ เหมือนเป็นการแยกการทำงานของสวิตช์ไฟอัจฉริยะ และตัวเซ็นเซอร์โดยเฉพาะ เพื่อทำให้การทำงานเสถียร และ Zigbee ตัวนี้นะครับ ยังกินพลังงานต่ำทำให้ใช้งานได้ยาวนานนะครับสำหรับแบบที่ใช้แบตเตอรี่ และถ้ามีอุปกรณ์ที่รองรับนะครับ จะสามารถขยายสัญญาณตัวเอง และสร้างเป็นโครงข่ายสัญญาณได้เลยครับ และสามารถเดินสายไฟแบบไม่มีสายเอ็นได้เลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเชื่อมต่อของ gateway นะครับ โดย gateway นะครับจะเปรียบเสมือนเราเตอร์ของระบบบ้านอัจฉริยะนะครับ ที่จำเป็นต้องมีในการใช้งานของระบบ Zigbee นะครับโดยก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ทำการต่อนะครับสายเข้ากับตัว gateway ตัวนี้นะครับ gateway ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น ZGW01 นะครับผม เราก็เอาสายตัวนี้ครับต่อก่อนนะครับ ต่อเข้าไปด้านหลังครับ ต่อปลั๊กไฟนะครับนี่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป หลังจากนั้นนะครับพอเสียบเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับผมก็เปิดมือถือขึ้นมานะครับแล้วเข้าแอป Smart Life นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการกดเจ้าตัว gateway ด้านหลังนะครับ กดค้างไว้นะครับ ให้ไฟสีแดงเขากระพริบนะครับ จากนั้นนะครับให้กดไปที่บวกของแอป Smart Life นะครับ ทางด้านบนขวานะครับ แล้วกด Add Device นะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ Gateway ควบคุมนะครับ แล้วไปที่ Gateway Zigbee อันแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเช็ค Wi-Fi รหัสให้เรียบร้อยนะครับ จะต้องเป็น Wi-Fi สัญญาณ 2.4 เท่านั้นนะครับผม กดถัดไปแล้วก็กด Confirm ครับ แล้วเลือกเป็นกระพริบเร็วทางนี้นะครับ ทางด้านขวาล่างนี่ครับ แล้วก็รอนะครับ ก็จะขึ้นตัว Gateway ของเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็กดบวกไปนะครับครับ พอการโหลดเสร็จแล้วให้กดเสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับก็เป็นการเชื่อมต่อของ Gateway นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการเชื่อมต่อสายไฟเข้ากับสวิตช์นะครับ ก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับ และตัดกระแสไฟนะครับให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับพลิกสวิตช์มาด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่ามีช่องที่ใส่สายไฟอยู่นะครับ โดยเจ้าตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับจะเชื่อมต่อกับสาย L เท่านั้นนะครับ โดยแต่ละช่องนะก็จะเห็นว่ามีช่อง L1 L in L2 นะครับตรงช่องนี้ ต่อมานะครับจะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้ทำการใช้สาย L ของไฟบ้านนะครับ ใส่เข้าไปในช่อง L in นะครับ และสาย L ของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เราก็จะใส่ไปในช่องของ L1 นะครับ ส่วนสาย N นะครับของไฟบ้านและอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อกันนะครับ โดยใช้ตัวต่อสายไฟนะครับ แบบหนีบนะครับ เชื่อมต่อกันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ต่อสาย N เข้าด้วยกันแล้วนะครับ เราก็จะทำการนำสาย L นะครับของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ใส่ไปในช่องของ L in นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ไขควงไขน็อตให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้สายมันหลุดนะครับผม แล้วก็นำสาย L ของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ต่อเข้ากับ L1 นะครับผม แล้วก็ทำการไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ลองดึงดูนะครับว่าสายแน่นหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ไขน็อตเสร็จเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การเชื่อมต่อ ในส่วนของต่อมานะครับจะเป็นการเชื่อมต่อสวิตช์นะครับเข้าสู่แอปมือถือนะครับ โดยการที่เราก็เข้าไปที่แอป Smart Life บนมือถือได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเข้าไปตัว gateway ที่เราได้เชื่อมต่อไว้นะครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับอันนี้กดยกเลิกไปก่อนนะครับมันก็จะเข้าสู่ gateway ตอนนี้ยังไม่ต้องอัปเกรดอะไรนะครับ ยกเลิกไป แล้วก็กดมาตรง Zigbee ครับ ตรงนี้นะครับ ทางด้านขวาด้านนี้ครับที่ผมกด โอเค กดแล้วนะครับ แล้วก็กดไปที่ add device นะครับ ก็คือกดไปที่ Zigbee device list ก่อนนะครับ แล้วกด add device แล้วก็จิ้มเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่เจอนะครับ ให้ทำการกดสวิตช์ด้านใดด้านหนึ่งครับ กดค้างไว้นะครับจนกว่ามันจะกระพริบนะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอแล้วนะครับ พอเจอแล้วก็กดเสร็จสมบูรณ์ได้เลยครับ ก็จะขึ้นตัวสวิตช์มานะครับ เราก็กดเสร็จสมบูรณ์ เราก็จะได้เจ้าตัวสวิตช์นี้ขึ้นมาครับ เราสามารถกดเปิดปิดได้นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวสวิตช์ติดผนังอัจฉริยะนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการเชื่อมต่อของสวิตช์ติดผนังอัจฉริยะนะครับ ในระบบ Zigbee นะครับผม หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รับชมอยู่ทุกท่านเลยนะครับ ทาง JL Home ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ